ในระหว่างที่ผมกำลังชื่นชมกับสถาปัตยกรรมของเมืองหลวงเรนเดลอยู่นั่นเอง ก็มี monster ตัวเบ้อเร่อบินมาจากไหนก็ไม่รู้บินลงมารับน้องผม ประมาณว่าเป็นยามเฝ้าทางเข้าออกซะงั้น เจอแบบนี้ผมก็ทนไม่ได้ ต้องขอท้าทายกันสักหน่อย ประเด็นคือมันเก่งอยู่นะโจมตีมาแต่ละท่านี้หนักหน่วงทั้งนั้นไอ้นี่มันเป็นบอสได้เลยนะเนี่ย หนึ่ง มอนหมุนตัวหนึ่งรอบพร้อมควงอาวุธหอกสองปลายนั้น แบบว่าโคตรเท่เลย ไม่ใช่สิ <laughs> เอ่อการควงอาวุธแบบนี้มอนจะโจมตีออกมาสองรูปแบบครับ รูปแบบแรกคือโดดขึ้นฟ้าแล้วพุ่งลงมาฟาดฟันเป็นวงกว้างมาก และฟันต่อเนื่องปิดท้ายอีกครั้ง มาพร้อมกับลมพายุทะลุฟ้าที่รุนแรงไอ้นี่มันคิดว่าเป็นฟงบินหรือไง แต่ว่ามันเท่จริงๆนะ รูปแบบที่สองหลังควงอาวุธเสร็จแล้วไม่โดดขึ้นฟ้า แต่ฟาดฟันรอบตัว พร้อมลมพายุที่กว้างบรรลัย แถมแรงกว่าท่าเมื่อกี้อีก นี่เองไม่ใช่บอสแน่นะ <laughs> วิธีรับมือท่านี้สำหรับรูปแบบแรก เมื่อมอนพุ่งตัวลงมา ให้เรากลิ้งหลบไปข้างหน้า และกลิ้งต่อเนื่องยาวๆสวนทางกลับไปเลยครับ ส่วนการรับมือในรูปแบบที่สองตรงนี้ต้องวัดใจกันหน่อย ถ้าคุณอยู่ในระยะไม่ไกลจากมอนมาก ทันทีที่เห็นควงอาวุธให้วิ่งเข้าประชิดตัวเลยครับ ในจังหวะที่มอนจะฟาดอาวุธออกมานั้น ก็กลิ้งหลบเข้าไปได้ จังหวะมันจะพอดีกัน และมีโอกาสโจมตีสวนกลับได้ แต่ถ้าคุณยืนไกลมากไป ถอยห่างๆ ยกโล่กันไว้ครับ ท่านี้กันได้ แต่ตัวเราจะปลิวออกไปนะ สอง การโจมตีธรรมดาของมอนไม่มีอะไรมาก ตั้งรับ กลิ้งหลบ และประชิดตัวโจมตีกลับได้ครับ สาม การสลับอาวุธของมอน สังเกตตรงเอว จะมีแสงส้มๆออกมาแวบหนึ่ง แล้วมอนจะจับขวานทุ่มลงพื้นอย่างแรงและกว้างนิดนึง ท่านี้ถ้าไม่ชัวร์ กลิ้งถอยห่างออกมาตั้งแต่เห็นแสงส้มๆเลยครับ แต่ถ้าจะโจมตีกลับ กระโดดออกด้านข้างแล้วตีกลับได้ทีหนึ่งครับ สี่ ถ้ามอนคำรามออกมาจะเป็นขวานฟาดลงพื้นอีกครั้ง แต่ระยะ skill ที่พื้นจะพุ่งมาข้างหน้าแทน ตรงนี้กระโดดหลบและตีสวนกลับได้ แต่ผมขออยู่ห่างๆก่อนดีกว่า เสียเปรียบเรื่องพื้นที่ด้วย เปลี่ยนที่ต่อสู้กันหน่อยได้ไหมเองน่ะ ห้า ถ้าเห็นมอนหมุนตัวไปขวา จะเป็นท่าชุดตีต่อเนื่องสามจังหวะ จังหวะแรก มอนจะเอาขวานลากลงพื้นแล้วงัดขึ้น จังหวะสอง ฟาดลงมา และสาม มอนจะกระโดดถอยห่าง แล้วพุ่งเข้ามาฟาดคุณอีกที การโจมตีท่าชุดนี้ สามารถหาจังหวะกลิ้งหลบและตีสวนกลับได้หมดเลยครับ ไม่ชัวร์ก็ยกโล่กันไว้ก่อน อ่ะบางทีท่าชุดนี้มอนอาจจะหลอกใช้แค่สองจังหวะนะครับ ไม่มีกระโดดถอยหลัง หก ท่ากระทืบพื้นทำ damage เป็นวงกว้าง ตามด้วยการพุ่งเข้ามาฟาดขึ้นและฟาดลง ท่านี้ไม่ยากกลิ้งหลบได้ และตีสวนกลับในจังหวะสุดท้ายครับ เจ็ด การสลับอาวุธจากขวานเป็นหอกสองปลาย ก็จะมีแสงส้มๆให้เห็นพร้อมควงอาวุธหนึ่งรอบครับ หลังจากนี้มอนจะวนลูปการใช้ท่าทางและ skill โจมตีสับเปลี่ยนกันไป ให้คุณใจเย็นๆ สังเกตกลิ้งหลบและตั้งรับ หาจังหวะโจมตีสวนกลับไปได้ครับ ข้อควรระวัง คือในทุกการโจมตีปกติของมอนตัวนี้อาจจะมีการผสมกับท่าอื่น หรือมีการฟาดฟันจำนวนครั้งมากขึ้นหรือน้อยลงนะครับ ถ้าคุ้นชินแล้วก็จะหาจังหวะหลบได้ไม่ยาก แต่มอนจะถึกนิดนึงเลือดเยอะไปหน่อย ค่อยๆเล่นไปครับ ก็ประมาณนี้ครับ และเช่นเคยถ้าไม่ไหวก็เรียก summon ธุลีสงครามออกมาช่วยนะครับ เล่นเกมให้สนุกครับทุกท่าน ไว้คลิปถัดไปผมจะไปตีบอสตัวไหนในเกม Elden Ring ไว้รอติดตามรับชมกันนะครับ